แม่ ไม่ใช่เลยค่ะ
แม่ก็อาบน้ำเลยลูก อะไรอ่ะ เป็นอะไรแก
แม่ แม่
อะไร
นี่ก็ฮัทใจ แม่
จบแล้ว
ฮะ
บอล
ฮะ
จบได้ไงวะ ยังไม่ได้แก้
ลดแรงเจ็ดวันสองขวดเหลือหกสิบห้าบาทที่ห้ามิถุนายนนี้สั่งเลยที่เซเว่นเดลิเวอรี่ เปิดความอร่อยใหม่เลสรสสาหร่าย ผสมสาหร่ายแท้ กรอบที่ใช่อร่อยเต็มรสชาติเลสแหลมรสใหม่ลองเลยยาสีฟันโอเคเฮอร์เบิลใช้นิดเดียวก็หอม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 สดชื่นติด ยาสีฟันโอเคเฮอร์เบิลใช้นิดเดียวหอมเย็นสดชื่นใจก็หอมคนข้างๆก็หอม ด้วยเส้นไอศครีมทุเรียนหมอนทองพร้อมข้าวเหนียวอัญชันใหม่อร่อยถึงหอมด้วยซอสไข่เค็มที่เสวยเส้นเท่านั้น
วิกซ์วาโปรับมีส่วนประกอบของเมนทอลมันโนคาลิปตัสกวาราดีนที่ช่วยบรรเทาอาการคัดจมูกและลดอาการไอแห้งจากหวัดวิกซ์วาโปรับยาทาระเหยบรรเทาอาการคัดจมูกชนิดขี้ผึ้ง
ที่ห้องน้ำ
อยากผิวดูใสเห็นผลจริง
แคนเต็มยังนี่
ฮะ
แบตนี่
ไหน มันยัง ทำไม
เอามาถ้ายังนะ ซักทั้งวันทำไมไม่เต็มอ่ะ
มันคือน้ำมะพร้าวเหรอเนี่ย ไม่มีวุฒิเหรอ
ไม่มี
ที่ไหนเราดูมันจะแคน
Promise อนุมัติทันใจในหนึ่งชั่วโมง
นั่นนะอยู่ข้างบน
ไหนเนี่ย
อนุมัติทันใจในหนึ่งชั่วโมง
มองไม่เห็นตา
Promise อนุมัติทันใจในหนึ่งชั่วโมงสินเชื่อส่วนบุคคล Promise เคียงข้างคุณทุกก้าวเดิน ผิวดูอิ่มเด้งในหนึ่งชั่วโมง Revitalift Hyaluronic Acid เซรั่มยอดขายอันดับหนึ่งด้วย Micro Epidemic Hya เล็กกว่า ห้าสิบ เท่า ผิวดูอิ่มเด้งในหนึ่งชั่วโมง Revitalift Hyaluronic Acid
อืมเอา ไปให้แม่มึงซัดงง
ลอง
อืม อืม
โอ้โห
อืม
คือก
ดกดกดอย่างเดียว ให้เจ้าเต่าเนี่ยไปงับ
ลุยกันเลยเออเออ
ตั้งซัดนี่
ชิบชับไปเลย
ลูก
ชับอะไรเลย
ดี เอช เอ
ว่า
เอาครีมนวดขวดนี้ไปใช้สินะ
แต่นี้คนใช้ทูอินวันของโม่นะ
ใหม่ Head and Shoulder แชมพูสบู่นวดผมในขวดเดียวช่วยขจัดรังแคและช่วยบำรุงผม
ครีมนวดผมเหรอ
ทูอินวันจริง
เกมนี้ไม่ได้เล่นนานเลยลองเข้ามาเล่นใหม่ดู
แยมอร่อย
เกมนี้ยังไม่ได้เล่นนานเลย
บลูเบอรี่
แต่ไปดูแล้วยังอยากหน้า
เอส ยี่สิบสี่ Ultra
แต่ไปดูแล้วอยากอยากนาดินาตึ้ง
จะรูปหรือข้อความ อยากหาอะไร วงเลย
เจ้าไปอยากเอา
Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra ถ้ามีอาการขาดวิตามินบีเนื่องจากความเหนื่อย
มันก็จะเข้าช้าเหมือนเดิม
หรือเจ็บปวด รักษาอาการขาดวิตามินบีด้วยและบีวิตามินบีรวม เก้า ชนิด และโคลีนไบทเทรตและดีจาก เมกะ วีเค
ที่เคยเคยเคย
โมฟิกเอโรแกร ลิตราจากวินกลิ่นลอยกันแบบนี้
ชับซ้า
ด้วยนวัตกรรมไดเชนล
แวับวับแทเลและอัปอัป
ที่ซึมซับเร็วขึ้นถึง สามเท่า และล็อกของเหลวไว้ภายใน
เดเล เจ็บ เจ็บเอ
แห้งสบายไม่ว่ากลางวันหรือกลางคืน
ตรวจก็คือตรวจ
อ่ะคลินิกมันจังแม่น
หอมกลิ่นพีชแต่ฉันเชื่อ
เนาะบอกอันนี้มันเป็นไอ้ร้านยาเนาะ
ที่ perfume ของ
เออบัดนี้ถามเขาเองมันเจ้าบ่สันนิษฐานบ่
เบส
บ่สันนิษฐานน่ะแม่นคนเขานี่ร้านเขาขายยาบ่แม่นร้านเขาอันนั้น
เพราะฉะนั้นร้านของก็หูแม่ของข่อยเรียนมา เออใจเจ้าคนไหนยาสันนิษฐานว่าเขามี ข่อยใส่หลักฐานประกอบ
มัน คลินิกหันแม่น
อืม
อันนี้ร้านเภสัช
อันนี้ร้านเภสัช
ของกับผู้ช่วยครับ เลยแล้วก็เจดี้บารี่
ใครมันกันแน่ที่มันสันนิษฐานนะพ่อคิดดู
วันนี้เราอยากเอาชนะหมู่
เออ
จับมือต่อนะครับเมืองทองนะครับ เดี๋ยวเอา ฟอร์มของดอร์ทมุนด์มาให้ดูตั้งแต่คืนวันพุธแล้วนะครับ เจอกับจากราชบุรี เจอสตุ๊ตการ์ท สตุ๊ตการ์ทครับแล้วก็วันนี้ครับเจอไปที่หนึ่งนะครับพรุ่งนี้วันที่สอง ในเมืองทองนะครับ ดูครับว่าเป็นยังไง
ปวดแขว ปวดฟัน
ตัวแทนของบุนเดสลีกานะครับ ดอร์ทมุนด์ ได้ เป็นแทนของทีมครับสตุ๊ตการ์ทนะครับ และอยู่
เขาปวดฟันพูดอีกแล้วอ่ะ
แล้วก็แม่บอกว่าให้ไปเอาออกเฉย
เขาพาว่าไรอ่ะเขาบอกว่าต้องไปพาอยู่ โรงพยาบาล
แต่หนูก็มีเวลาสั่นเฮิงหนูก็บ่ไป
น้ำมันท่า บางนะ
เดี๋ยวพาโรงพยาบาลมีเวลา
ฮะ โรงพยาบาลอี
มาลูกนี้
ไปมาแล้วเขากับพาให้โรงพยาบาล
หยัง ควายบ้านเหือ
มีหน้า
มันเบิดหลายบาท
คืนกลับไปซานโชโดนดักซะแล้ว เลสกาครับขึ้นต่อไปทีโยกมาซ้ายครับเวล่าเวล่า ไปทีครับ แล้วจับยาวครับท้ายคงไม่ไหวแล้วครับเหลือกว่า
ปีหน้าแล้ว
เอาตัวตันเอาไว้ก่อนครับโกคู เรียกฟาวได้ครับเสียฟาวครับไบเออร์
แม่ทำไมต้องร้อนมันปวด ตั้งแต่ออกแล้วหนูเสียไปแล้วห้าร้อย
เรียนสองสามเดือนน่ะยังบ่ไปเอา
เดือน
เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเอา
แต่เลสซาไม่ใช่โกคูนะ
พรุ่งนี้แกแกปิดแล้ว
ตัวไถดันก่อนเลยครับ ผิดครับไดเออร์ ไดเออร์ครับ ทางขวามาดู ไหลเรียกเข้ามาด้านในครับต่อมาอีกทีนึงเอาแล้วครับซ้ายมาแล้วท็อปโฟนี่โอ้โห
ถ้าจะไปเอาออก เสียตังค์
เอา เสียตังค์กับปวดแล้วนั้นจะเอาอันไหนจะเอาอันปวดก็เอาปวดเลย
มีอะไรครับเดวิส
ก็เสียตังค์ก็ไม่ได้หาตังค์เองแม่
เคลียร์ก็ยังดีครับเพราะว่าสุดท้าย
เสียตังค์แล้วมันหายปวดไม่ดีเหรอ
เที่ยวชิงได้ขาครับบอลที่อันตรายหน่อยครับไม่ถึงซ้าย
มันก็ดีแต่เราไม่ได้หาตังค์เอง
แต่พี่แป๋วนี่เห็นนะไหลพังไปแล้ว ช่วงนั้นยังไม่ฟูลฟอร์มครับเออครับโอเดวิสอ่ะ โอ้ยตอนที่ยังรับอยู่นี่แบบโอ้โห เท้าขวาคนถนัดซ้ายก็นานๆทีเดี๋ยวมา แล้วแต่จังหวะ นานจะได้สักที เจอมาแล้ว โรเบโตพูเน่ ได้ครับ เราไม่
สงสัยร้อนในเนี่ยกินน้ำ
โอ้ที่ไอ้นี้
เหลือกินเหลือกินเหลือกิน
อืมซ้ายยังไม่ได้เลยโอที่
กินน้ำไม่รู้จะอิ่มเนี่ยสงสัยร้อนใน
ขึ้นย้อนกลับมาครับเดลิส
แต่แนวเนาะ
แม่ทำอะไรร้อนไหน
ไม่รู้ว่ามันร้อนข้างในหรือเปล่ามันกินน้ำเดี๋ยวกินเดี๋ยวกิน
เยอะครับโอกาสเยอะนะครับบาเยิร์น ช่วงเกือบครึ่งแรกที่ท่านี้โกก็เหนียวดอร์ทมุนด์เข้าเหมือนกันนะโอ้โหย้อนหลัง
เอาน่ะสันมันมีบ่อยากเคี้ยวใส่ตีนมันน่ะ
เลยจุดอ่านไปแล้วตัวเลยที่ว่า
ฮะ หมาพวกมึงน่ะมันมีบ่
แล้วแม่ก็ถามนะพี่อยู่ข้างนอกนะอยู่ข้างใน
เวสซานโอ้โห เวสซาน ยังไงล่ะ
ก็ปีนไปถามแก
เวสซานลุยต่อครับขึ้นมา
ก็หา
เอาแล้วครับอาเดเยมี่อาเดเยมี่ตัดในไปแล้วครับไหลต่อมาอีกทีหนึ่งโอ้โห มาอย่างดีครับทีนี้ ลง ย้อนมาตรงนี้ก็เด็กๆแล้วครับตามไปล้วงอย่างได้อีกทีครับอาเดเยมี่ลุยต่อมาเลยครับแหวกมาโอ้โหลูกนี้โดนสไลด์กลางไล่
อยากเคี้ยวใส่ตีน
ต้องชมว่าสมาธิดีมากครับเชอริฟ อาศัยจังหวะว่างๆครับวิ่งไปหาเลยแล้ว ยิงเร็วนะครับแล้วตรงนี้ก็
เอ้า คือบ่อยากเคี้ยวมันได้ที่ใส่มือค่อยมือ
อ่านไว้อยู่แล้วครับ
ได้เหรอ
ยังได้อยู่ครับมิลเลอร์ โอ้สนุกตรงนี้เลยครับไบเยิร์น โอ้ โอ้ไม่ชอบทุกโลก โอ้โหมันคนละช่องแล้วดูครับ น้ำมัดครับ ดักได้ทุกลูก
บอก เอาแข่งกูสินอนมันแดด
อืม
แค่มา
อืมใช้ตานน่ะพอบอกให้เอา
พูดพูดแล้วไปฟ้องพูด
เอา เดี๋ยว
เรียบร้อยอุ้ยบ่เขา
ก่อน
เอามามาเอาหมอนมา
ตี ฮะ
หมอน
มอนบ่ มอนก็ได้
นั่นน่ะไม้แขวนผ้าพี่แคนบอกแม่เมื่อคืนนี้ว่าว่ายังไง
ว่าไง
เมื่อคืนนี้บอกว่ายังไงอ่ะ
อ๋อ
เออ บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเก็บ
เอ๊ะ
ทำไมยังเหมือนเดิมอ่ะ
แม่ พี่แม่พี่เห็นภาพไปเก็บซักเลยแม่
ป้าของแม่ไม่ใช่ได้ว่าอะไรแม่แค่ถามเฉย
อี
ๆเอาเอาผ้าห่มมาด้วยพี่แคน โอ้ย ไม่ต้องไม่ต้องเอาผืนบางๆก็ได้ลูกอากาศร้อนวันนี้
ทำไม ยังลงมาไม่ได้สักอ่านเลย
เออ ยืนขึ้นสิ
อือ
นอนขยับลงมาดีสิ
นี่คือร้านวุ้นมนุษย์ที่ดังมากๆทุกคนที่กาดหน้ามอ โหทุกคนขายด้วยละสองบาทได้กำไรจริงๆหรอ นี่คือร้านวุ้นมนุษย์ที่ดังมากๆทุกคนที่กาดหน้ามอเชียงใหม่ วันนี้มีโอกาสมาเจอทุกคนเขามีวุ้นให้เลือกเยอะมาก และแต่ละอันแต่ละสีแต่ละรสชาตินะคือน่ากินทั้งนั้นเลยทุกคน และที่สำคัญยังไม่เคยเจอร้านไหนขายของกินราคาสองบาททุกคนถูกและดีมีอยู่จริง นี่ทุกคนดูความน่ากินของแต่ละสีที่แถมมีเม็ดแมงลักด้วยแล้วก็มีวุ้นเต็มหมดเลย ราคาดีขนาดนี้หยิบเพลินมากทุกคนหยิบเป็นสิบอันเลยดูดิ ทุกคนแล้วจะบอกว่าความหอมแต่ละรสชาตินะทะลุถ้วยออกมาเลย แล้วพอเราหยิบจนสะสมใจแล้วเราก็ให้ป้านุชไปใส่ถุงให้เราป้านุชเขาก็จะแงะวุ้นออกมาให้เราแบบนี้เลยทุกคนขั้นตอนนี้คือใจจดใจจ่อมากเลยนะทุกคนไม่ใช่หรอกหิว ทุกคนเชื่อไหมว่าหยิบเยอะขนาดนี้คิดตังออกมาคือสามสิบสี่บาทเองอะป้านุชก็ขายถูกเกินเอากำไรจากไหนเนี่ยนี่ทุกคนดูเต็มถุงขนาดนี้แน่นๆ
ถึงพี่เจ้าชู้แต่พี่ดูแลหนูได้อะไรที่น้องอยากได้
Hey, smile. Smile.
ว่าว่า
Hey, smile.
Rain may cry feet, torn anxiety.
ปะปงวงปะปะปงวงปะปงวงปงปะปงวงស្រីស្រីរំទីលបោសរងវងខ្លាំងពេលជ្រូបា
Rain may cry feet, torn anxiety.
ปะปงวงปะปงวงปะปงวงปงปะปงวงស្រីស្រីរំទីលបោសរង
เล่นอยู่
ยอดรักสลักใจไฟลอย คอยรักทำไมไม่ทักแล้วที่รักคอยไล
ข้าวเหนียว ข้าวหน่อย ก๋วยเตี๋ยว อะตุ้ย
หวานไปเลยผมเป็นยาหวานไปเลย
สุริยาเลื่อนลาลับสุดแสนะแต่